สวัสดีค่ะพบกับป้าเดือนอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สู้คนด้วยค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ป้าเดือนก็มีคลิปมาให้ดูนะคะอย่างที่หัวข้อคลิปเกริ่นไว้แล้วเลยเนาะนะคะว่ามีสาวกัมพูชาคนหนึ่งออกมาเตือนสติเธอเป็นลูกครึ่งนะคะเธอเป็นลูกครึ่ง กัมพูชานะคะป้าเดือนคิดว่าไทยกัมพูชาหรือเปล่าไม่รู้ได้นะคะแต่รู้ๆก็คือน้องเขาเป็นสาวลูกครึ่งนะคะสวยด้วยนะคะแล้วทีเนี้ยออกมาเตือนสติบอยอินฟูกัมพูชานะคะที่ชอบพูดจากระแนะกระแหนคนไทยหรือว่าไม่ว่าเรื่องราวอะไรในประเทศไทยเราอินฟูคนนี้เนี่ยนะคะก็จะเปลี่ยนจากดีเป็นร้ายหรือว่าเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆบิดเบือนเรื่องราวต่างๆให้ออกไปคนละอย่างคนละแนวเลยนะคะแล้วน้องสาวกัมพูชาคนนี้เธอชื่อสีพลอยนะคะสาวลูกครึ่งออกมาตอบโต้หนุ่มบอยคนนี้นะคะที่ชอบแขวะประเทศไทยหรือว่าแขวะคนไทยเรานะคะไปดูพร้อมๆกันนะคะป้าเดือนต้องขออนุญาตจากน้องก่อนนะคะที่เอาคลิปของน้องมาเผยแพร่เนาะนะคะแล้วก็อยากให้คนไทยหลายๆคนได้เห็นว่าไม่ใช่คนกัมพูชาทุกคนที่จะเหมือน คนอื่นนะคะแต่น้องไม่ได้เป็นแบบนั้นไปดูคลิปน้องพร้อมๆกันเลยนะคะ
เปิดด่านเดี๋ยวมีม็อบขึ้นมาฉันก็จะไปอะดิมีถ้ามีม็อบตรงเนี้ยเอาสิมาสิฉันจะไปเลยถ้าเรื่องเปิดด่านเนี่ย ไม่ให้เปิดด่านนะคะหนูก็เป็นกัมพูชาเหมือนกันแต่หนูบอกเลยหนูไม่ให้เปิดด่านอ่ะทำไมเป็นกัมพูชาไม่ให้เปิดด่านแล้วก็ไม่ให้เปิดด่านไงมันใส่ไอ้บอย ถ้าไอ้บอยถ้าเกิดว่ามันตัวมารไงมันพูดเยอะไปเลยเปิดปิดไปเลย 2-3 ปี มึงจะมาบอก 2-3 ปีทำไมมึงไม่พูดเลยปิดจนกว่ามึงจะตุยถึงเปิดมึงก็พูดไปสิ แหมไอ้บอยปากมากมันเองมันก็ขายของที่กัมพูชาขายของที่ตลาดโรงเกลือเธอเชื่อหรือเปล่าขายผักขายอะไรน่ะเอาผักมาส่ง ไอ้บอยนั่นน่ะ แล้วมันเอาเงินที่ไหนแดกหาล่ะมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรมันมีธุรกิจอะไร มันไปรับมันเป็นพ่อค้าไงรับผักสวนแล้วไปลงที่ตลาดกัมพูชาไอ้บอยนั่นน่ะใครๆก็รู้สืบมาแล้วแหละ จากคนกัมพูชาแหละเขาเล่าให้ฉันฟังเป็นญาติฉันนั่นแหละรู้จักกันนั่นน่ะ ฝึกวิชาจากประเทศไทยไป เรียนวิชาไงแล้วก็ไปเปิดที่บ้านตัวเองเห็นไหมเขาบอกว่าประเทศไทยมีบุญคุณอะไรนักหนา นี่ไงฉันกำลังจะบอกนี่ไงบอย ไปทำงานให้คนไทยก็ยังได้ก็เอาแรงไปแล้วก็เอาเงินมามันไม่ใช่แค่นั้นบอยเข้าใจหรือเปล่าบางคนก็มาทำงานที่แรกไม่เป็นงานก่อสร้างมาทำงานก่อสร้างก็เป็นงานก่อสร้างมึงเห็นไหมไอ้หนุ่มสังกะสีเกาหลีคนเก่ามึงเห็นหรือเปล่า แล้วก็เห็นไอ้วันไหม แล้วก็มีไปด่าคุณบุ๋มปนัดดานะแล้วก็ไปด่าคุณกันนะตอนตึกถล่มอ่ะมึงเข้าใจหรือเปล่ากูไม่เคยเห็นกัมพูชาหน้าไหนโผล่หัวเข้าไปรื้อตึกขนาดคนบ้านมึงเองเลยนะนอนตายตรงนั้นเขมรนะเข้าใจหรือเปล่าไอ้บอย เข้าใจหรือเปล่ากูยังไม่เคยเห็นเสด็จพ่อมึงส่งใครมารื้อตึกนะทั้งที่ประชาชนของมันนอนตุยตรงนั้นตั้งเยอะตั้งแยะนะไอ้ตึกถล่มที่จตุจักรอะตอนแผ่นดินไหวอะเข้าใจหรือเปล่าฝรั่งมันเป็นใครอะเขาก็ยังมีน้ำใจเข้ามาช่วยเข้าใจหรือเปล่า แล้วพี่น้องสปป.ลาวอะเขายังเข้ามาช่วยเข้าใจหรือเปล่า ไอ้บอยมึงฟังกูดิไอ้คุณบอย แล้วเสด็จพ่อมึงส่งใครมาช่วยเสด็จพ่อมึงอะ <laughs> เห็นหรือเปล่า มีคนตัดเอาฉันไปลงไงเอาไปลงได้เลยฉันไม่ว่าตัดเอาตอนสำคัญนะอย่าเอาตอนไร้สาระ มันไม่ถึงใจมันไงตอนไร้สาระ คุณกันน่ะเขาไปช่วยเงินอันนู้นอันนี้อันนั้นตั้งเยอะตั้งแยะมันยังมาด่าคุณกันนะไอ้พวกกัมพูชาไอ้อ้วนดำแล้วก็ไปแช่งลูกเขาเข้าใจหรือเปล่าคุณกันนะเขาดีแค่ไหนคุณท็อปคุณไทยอ่ะเข้าใจหรือเปล่า แล้วก็คุณก้องห้วยไร่คุณหม่ำ แล้วก็มีจิตอาสาไปทำกับข้าวให้กินไงเข้าใจหรือเปล่าแล้วก็ไปทำเขาเรียกกระโจมเนาะเฮาอ่ะนอนแล้วก็มีแอร์มึงเข้าใจไหม มึงเข้าใจหรือเปล่าขนาดนะเขามีน้ำใจกับพวกมึงแค่ไหนมึงเข้าใจหรือเปล่า ตึกถล่มอ่ะเสด็จพ่อมึงไม่เคยส่งใครเข้ามารื้อตึกเข้าใจหรือเปล่ามีแต่คนไทยรื้อกันเองไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพื่อจะเอาซากศพกลับมาให้เขาไปทำพิธีมึงเข้าใจหรือเปล่า นั่นน่ะอันนั้นไม่ใช่บุญคุณใช่ไหมมันคือน้ำใจบอยมึงเข้าใจป่ะเงินน่ะมันไม่ใช่สิ่งสำคัญน้ำใจคนที่เขาไม่รู้จักกันเลยเข้าใจหรือเปล่าไม่ได้เป็นพี่น้องกันเลยแต่เขาช่วยเหลือมึงเข้าใจหรือเปล่ามึงเข้าใจคำว่าน้ำใจไหมมึงเข้าใจไหมน้ำใจนี่มันหาได้ยากมากซึ่งที่ไม่ใช่พี่น้องมึงเขายังช่วยไงเข้าใจไหมไอ้บอยคุณบอยมึงเข้าใจหรือเปล่า แล้วบอกบรรพบุรุษเป็นคนกินไม่ใช่มึงกินบรรพบุรุษเป็นคนอพยพไปอยู่ที่ศูนย์ประเทศไทย คุณบอย บรรพบุรุษของมึงมึงเข้าใจหรือเปล่าถ้าไม่มีบรรพบุรุษของมึงมึงก็ไม่ได้เกิดไงคุณบอยมึงไม่เข้าใจไงคนอย่างมึงอ่ะมึงไม่เคยเปิดโลกกว้างไงเข้าใจไหมคุณบอยมึงพร้อมจะเนรคุณฟังไว้นะคนกัมพูชาทุกคนเห็นไหมแค่นี้มันยังเนรคุณและขนาดคนที่ช่วยเหลือบรรพบุรุษมันมาเข้าใจหรือเปล่า แล้วคิดดูที่คนบ้านประเทศมันจะเหลือหรือพ่อแม่มันอ่ะเข้าใจหรือว่าไอ้บอยเนี่ยไอ้คุณบอยคุณบอยเนี่ยมึงฟังกูนะบอยมึงฟังกูนะคุณบอย กูบอกให้มึงมาขึ้นสายกับกูเลยห่า มึงกลัวกูเหรอคุณบอยมึงกลัวกูเหรอ มึง เขาไปรื้อตึกไปด่าเขาอีเขมรคนนึงอ่ะอีกัมพูชาคนนึงด่าคุณบุ๋มปนัดดาบอกว่าวงผู้ดีแต่ไม่เป็นผู้ดีโอ้ยมึงใครก็จะมีน้ำใจเท่าคุณบุ๋มเขาเป็นผู้หญิงนะมึงเขาช่วยมึงขนาดนั้นก็ถือว่าบุญหัวแล้วป่ะเงินเขาบางทีเขาจกด้วยนะอีห่า ตอนตึกถล่มอ่ะเสด็จพ่อมันก็ไม่เคยส่งใครเข้ามารื้อตึกอ่ะทุกคนเคยเห็นไหมข่าวกัมพูชาว่าคนกัมพูชาก็ช่วยคนมารื้อตึกเห็นแต่ไอ้วันน่ะที่เป็นกัมพูชานะไอ้วันน่ะ มันเอารถไมคโครไปช่วยจกช่วยอะไรน่ะนั่นมันก็เป็นคนกัมพูชาเห็นไหมไอ้นี่มันอยู่น้ำประเทศไทยไงมันมีน้ำใจไงเข้าใจหรือเปล่ามันไม่ลืมบุญคุณประเทศไทยไงไอ้วันน่ะเข้าใจหรือเปล่าไอ้วันนี้มันก็ดีนะที่มันออกช่องอมรินทร์เหมือนกันมันยังเป็นห่วงจากมันรู้จักเป็นห่วงพี่น้องกัมพูชามันไปออกข่าวว่าไม่ให้คนไทยไปทำพี่น้องมันเห็นไหมมันยังมีความเป็นห่วงแต่ไอ้บอยเนี่ยใครไม่กลับมันด่าไอ้บอยอ่ะเข้าใจหรือเปล่าบอยมึงต้องนับถือน้ำใจไอ้วันนะที่มันเป็นกัมพูชาคนคนนึงอ่ะมึงเข้าใจหรือเปล่ามึงไม่ต้องมานับถือกูก็ได้มึงกับกูทะเลาะกันไปแล้วแหละไอ้สัตว์คุณบอยมึงฟังกูนะ มันรักเสด็จพ่อมากก็นั่นแหละเสด็จพ่อมันไม่เคยส่งใครลงมาไงมาลื้อตอนตึกถล่มมาที่แผ่นดินไหวอะเข้าใจหรือเปล่ามีแต่คนบ้านมันหมดเลยที่นอนตุยตรงนั้นน่ะเข้าใจหรือเปล่า มึงจะเอาอะไรมาดีก่อนบอกเสด็จพ่อมึงดีอ่ะฮะกูเห็นตัวคนไทยนี่อดหลับอดนอนอ่ะสงกรานต์เขาก็ไม่ได้เล่นเข้าใจหรือเปล่าเพื่อจะเอาคนบ้านมึงออกมาจากในนั้นไงเข้าใจหรือเปล่าช่วยชีวิตแล้วคนบ้านมึงอ่ะข้ามมาเนาะข้ามมาจากประเทศนู้นมาเพื่อรอรับ ขอบคุณมากค่ะมาเพื่อรอรับร่างกลับบ้านไม่มีที่นอนคุณกันเขาก็จัดหาให้ทุกคนตัดเอาตรงนี้ไปลงด้วยนะ อันนี้คือชื่นชมคุณกันและรักคุณกันมากที่สุดในโลกเลยเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย คุณกันก็หาให้ทำเอนอนให้บอกว่าเข้าไปถามทุกคนร้อนหรือเปล่าครับร้อนหรือเปล่าครับพัดลมพอกันหรือเปล่าแอร์เย็นถึงนี่ไหมมีผ้าห่มไหมมึงเห็นหรือเปล่าทานอะไรหรือยังมึงเห็นหรือเปล่า ชอบนักร้องคนไหนคุณกันเขาก็จัดให้มึงเห็นหรือเปล่าไอ้บอยมึงเห็นหรือเปล่าแล้วมันก็ชอบด่าคุณกันด้วยไอ้บอยเนี่ยฉันจะบอกให้มึงไอ้ขี้บาปไอ้บอยไอ้หานี่วัวลืมตีน ดูมันมึนไงไอ้บอยอ่ะไอ้คุณบอยเนี่ยต้องเรียกเขาให้เกียรตินะทุกคนเขามีเกียรติของเขาอยู่ เราจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ เห็นหรือเปล่ามันเก่งมันบอกว่าอะไรนะจำไว้นะคนกัมพูชาคนไหนกลับบ้านมาไม่มีงานให้ติดต่อหาผมมันพูดโอ้ยไอ้ห่า จะแดกมันก็ไม่มีเลย ให้ติดต่อหาผมผมจะให้กระป๋องคนละกระป๋องเงี้ยไปขอทานเงี้ยเหรอบอย มันมั่วมันก็มั่วแต่พื้นที่ของมันพูดถึงอะพี่มันอย่าลามไปพูดถึงคนอื่นนะคุณบอยมึงอย่าพูดคนอื่นคุณบอยมึงเข้าใจหรือเปล่าและอีผู้หญิงกัมพูชาคนหนึ่งเหมือนกันอีไม่รู้ชื่อมันนะที่มันบอกว่าคุณบุ๋มอย่างงู้นอย่างนี้อะมึงอะรู้คุณบุ๋มน้อยไปซะแล้วเขาเป็นคนดีที่สุดแล้วคุณบุ๋มมามึงเข้าใจหรือเปล่าประเทศมึงเคยช่วยเหลือ คนกันเองได้เท่ากับคนอื่นเขาไหมคนอื่นเขาไม่ใช่คนประเทศเดียวกันเข้าใจไหมมึงเข้าใจคำว่ามนุษยธรรมหรือเปล่าที่คุณบุ๋มเขาช่วยเหลือคุณกันเขาช่วยเหลือมึงเข้าใจหรือเปล่า แล้วนักร้องลูกทุ่งที่ประเทศไทยเนี่ยที่ดังๆน่ะ แล้วมึงมาทำแบบนี้เห็นไหมยังมาบอกเราอีกนะทุกคน คนไทยทำแบบนี้นะเขมรเสียใจรู้เสียใจมากเลยยังมาบอกเราอีกนะกัมพูชาบางคนโอ้โหมึงไม่ได้นึกถึงเหตุการณ์อะไรเลยเหลือในสมองฉันก็เลยบอกว่าน้องมีโทรศัพท์พอน้องจะดูข่าวบ้างหรือเปล่าแสดงว่าไอคนนี้มันไม่ชอบดูข่าวมันชอบฟังแต่เพลงอะแล้วฉันดูมันก็ยังอ่อนแหละไอคนนี้น่าจะประมาณ24 25ได้แหละ ไม่ให้มันมีการมาพูดเราเนาะ ที่คนไทยทำแบบนี้ไปนะทางเขมรเขาก็เสียใจนะทางกัมพูชาเขาก็เสียใจนะพี่เป็นกระบอกเสียงให้หน่อยได้ไหมล่ะว่าคนไทยทำแบบนี้คนเขมรเขาเสียใจมากเลยโอ้ยมึงทำไมไม่ไปดูข่าวตรงตึกถล่มแล้วก็หนึ่งคนไทยเขาไปช่วยมึงไม่ได้หลับได้นอนชุดเดิมๆชุดเก่าๆร้อนก็ร้อน มึงเห็นหรือเปล่าเขาทำมาเขาเหนื่อย แล้วตัวเองต้องย้อนกลับไปดูตัวเองสิมาไล่ตีทหารบ้างเอาระเบิดมาทิ้งใส่บ้านคนไทยนู่นนี่นั่นมึงคิดว่าคนไทยเขายิ้มแฉ่งแก้มบานหรือไงล่ะมึงก็คิดดูสิคนอื่นเขาสูญเสียน่ะ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันกล้ามาพูดกับเราอ่ะเฮ้ยจนเราคิดนะมึงไม่ได้ คือน้องมึง คุณดูข่าวไหมเนี่ยจนเราถามมาน้องมึงดูข่าวก่อนได้ไหมอ่ะกูก็ไม่กล้าพูดนะมึงกูก็รู้อยู่ว่าคนไทยเขาไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนกูก็รู้ว่ามึงก็ทำไมมึงกล้ามาพูดกับพี่อย่างนี้วะน้องก็เลยว่าอย่างนี้ไปดูข่าวใหม่ก่อนไป แล้วมึงจะได้รู้ ที่ตึกถล่มก็เป็นแผ่นดินประเทศไทยแผ่นดินไหวเนาะเขาต้องรับผิดชอบเอา มันก็ใส่ไปทางนั้นอีกนะ ฉันก็เลยบอกว่า มันไม่มีใครอยากให้แผ่นดินไหวหรอกฉันก็เลยบอกแบบนี้ไม่มีใครอยากให้ใครเป็นอะไรหรอกมึงเข้าใจหรือเปล่าการสูญเสียมึงเห็นไหมหัวอกพ่อแม่เขาที่เขาสูญเสียลูกจากก่อสร้างเขาก็นั่งร้องห่มร้องไห้นอนก็ไม่หลับทุกคนน่ะต้องรีบมาหาลูกตัวเองว่าลูกตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นไหมมันพูดแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเขาไม่มีความรักให้กันกัมพูชาน่ะเข้าใจหรือเปล่าพี่ปิด ประเทศไปก็เดือดร้อนไง มันพูดได้ มันอดได้ ตัวจริงข้างในของมันมันก็ตัวจริงของมันข้างในของมันมันก็ไม่ได้อยากให้เขาปิดคุณเชื่อหรือเปล่าคุณบอยอ่ะเนี่ยปิดกั้นอะไรอีกแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยากให้คนเขาก็ไม่ได้อยากให้ปิดเพราะเขาก็ส่งผักไม่ได้เข้าใจหรือ แล้วคนไทยก็ไม่ได้ข้ามไปเที่ยว นี่รถที่ประเทศกัมพูชามีแต่รถหรูๆทั้งนั้นเลยนะไม่เหมือนประเทศไทยมึงยังไม่เห็นโอ้ยบ้านเขามีทางด่วนประเทศไทยมีทางด่วนบอยมีรถไฟฟ้าบอยมึงจะเอากี่คันรถหรูๆวันวันหนึ่งทางด่วนอ่ะเข้าใจหรือเปล่า แม้มีแค่นั้นน่ะไม่ใช่รถมึงซะหน่อยที่อวดก็เป็นรถคนอื่นขับปะ จะปิดหรือจะเปิด เสด็จพ่อไอ้บอยก็ไม่เดือดร้อนหรอกเพราะมันมีเงิน แต่ถามว่ามันเสียหายไหมเสียหาย ว่า บ่อนคาสิโนมันได้ปีละ40,000 ล้านอ่ะ มันได้ปีละ40,000 ล้านแล้วมีไอ้กัมพูชาคนหนึ่งผู้หญิง อันนี้ฉันก็หมั่นไส้จริงๆนะ บอกว่ายังไงรู้ไหม ไม่ต้องมาบอกว่าแต่ไม่ต้องมาบอกว่าแต่คนกัมพูชาลักลอบเข้าไปประเทศไทยนะประเทศไทยก็ลักลอบเข้ามาประเทศกัมพูชาเหมือนกัน มันทำงานที่บ่อนคาสิโนเขายังไม่เปิดประเทศค่ะ บ่อนคาสิโนเขาก็ปิดอยู่เขามีปัญหากันค่ะเนาะ มึงพูดอะไรมึงก็ดูข่าวดูอะไรบ้างเด็กมีเยอะ ลูกเขามีหลายคน แต่ทุกคนไม่เข้าข้างเขา เสด็จพ่อ มีแต่คนเดียวแหละคุณมาเนี่ยเข้าข้างเขา คนอื่นเขาอยู่นอกประเทศเลย เขาขัดใจพ่อเขาไม่เล่นการเมืองไง คนแช่งเยอะ ฮุนเซนอะ สักวันมึงจะเป็นเหมือนเนปาลฮุนเซนกูจะบอกให้เสด็จพ่อเดี๋ยวเสด็จพ่อจะเป็นเหมือนเนปาลมึงกดดัน ถ้าด่านไม่เปิด3 ปีเนี่ยนะ ด่านที่ด่านกัมพูชาไม่เปิด3 ปีเจอแน่เหมือนเนปาล ฉันจะบอกให้บ้านมันกินหรูอยู่แพงส่งลูกไปเรียนที่ประเทศนอก เหมือนเนปาลอ่ะ เข้าใจไหมรัฐประหารสุดท้ายมา กดดันประชาชนไงตัวเองกินดีอยู่ดีแต่ประชาชนเป็นขอทานไงที่เนปาลเห็นหรือเปล่าทุกคน เข้าไปบุกเลยไล่ตีอย่างหมูกับหมาตีผู้นำอ่ะไล่ตีผู้นำอ่ะเผาตรงเผาตึกอุ้ยฉันเห็นแล้ว สักวันจะเป็นอย่างนั้นแหละ ประชาชนที่เขาไม่พูดระวังนะบอกไว้ก่อนไม่มีใครใหญ่เท่าประชาชนนะบอกไว้ก่อน ไอ้บอยคงไม่ยอมหรอกทำพ่อมันก็มันคนเดียวไม่ยอมคนอื่นเขายอมอ่ะ มันจะปกป้องเสด็จพ่อมันได้เหรอถ้าเกิดประชาชนลุกขึ้นมาทั้งหมดอ่ะเหมือนเนปาลน่ะระวังเถอะกัมพูชามึงระวังให้ดีเถอะเสด็จพ่อมึงอ่ะมึงห่อใส่โลงไว้เลยมึงอย่าให้มันออกมาเพ่นพ่านนะมึงไปกดดัน ประชาชนให้มากๆระวังจะเป็นเนปาลนะกูจะบอกให้ถ้าเขาอดเขาหิวมาเมื่อไหร่แล้วหลังชนกำแพงเมื่อไหร่ระวังเถอะมึงแล้วกัมพูชาเหมือนกันถ้าดูฉันอยู่อ่ะพวกมึงรวมหัวกันไปบ้านมันได้เลยฮุนเซนน่ะเอามึงพวกมึงเห็นหรือเปล่า พวกคุณเห็นหรือเปล่า คุณกัมพูชาพวกคุณเห็นไหมเนปาลน่ะคุณต้องเอาเนปาลเป็นตัวอย่างเข้าใจหรือเปล่าถ้าคุณไปยอมเสด็จพ่อคุณอยู่อย่างนั้นน่ะคุณได้ตายเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยมึงเอา เนปาลเป็นตัวอย่างเห็นข่าวหรือเปล่าเห็นข่าวเนปาลหรือเปล่า เขามันให้ลาบเป็นกองจะได้ไม่กล้าหือกับประชาชนเข้าใจหรือเปล่า มันอยู่ดีกินดีนะเสด็จพ่อพวกมึงอ่ะกูจะบอกให้เสด็จพ่อพวกมึงอ่ะอยู่ดีกินดีนะ มีคนบอกพูดหน่อย อยู่ดีกินดีนะเสด็จพ่อของมึงอ่ะส่งลูกไปเรียนที่ประเทศนอกหมดเลยมันจะกินนู่นกินนี่มันกินได้มันไม่ลำบากกับพวกมึงนะ มึงต้องดูเนปาลเป็นตัวอย่างนะกัมพูชามึงรวมตัวกันถล่มมันเลย ไล่ตีอย่างกับหมูกับหมามึงเห็นไหมล่ะขี่เครื่องบินออกนอกประเทศให้รีบเลยเขาเผาสนามบินน่ะเข้าใจหรือเปล่าเนปาลน่ะมึงต้องดูเนปาลเป็นตัวอย่างนับถือน้ำใจประเทศเนปาลนะสู้เพื่อปากท้องนะไม่ยอมสุดท้ายเห็นไหมหลังชนฝาก็ต้องออกมาสู้แต่ว่ากัมพูชานี่ยังมีขี้ขลาดอยู่นะอย่าขี้ขลาดนะทุกคนนะต้องสู้ลุกมาสู้เข้าใจหรือเปล่าคนไทยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกคุณเลยเข้าใจหรือเปล่ากัมพูชาคนไทยนะเขาไม่ได้มีปัญหาเขาไม่ได้ไล่ทุกคนกลับบ้านทุกคนอย่าเข้าใจผิดบางคนเข้าไปพูดไปปั่นประเทศไทยว่ายังไงรู้ไหมเอ้ยคนไทยนะเขาบีบให้คนกัมพูชากลับบ้านเขาจะผลักดันคนกัมพูชากลับบ้านเขาไล่ยังกระมูกระมาไปอยู่ทำไมคนไทยไม่ได้ไล่ยังกระมูกระมานะผู้นำของพวกคุณพวกคุณคิดให้ดีๆอย่ามาพูดแบบนี้ฉันเถียงผู้นำของคุณนะบีบอย่างเงี้ยบีบประชาชนของตัวเองให้กลับไปเป็นขอทานก็จะไปเข้าใจหรือเปล่าเดี๋ยวเสด็จพ่อของพวกคุณนะจะแจกกระป๋องให้คนละกระป๋องกระป๋องไปเป็นขอทานเขาไม่มีอะไรแจกคุณหรอก คุณเซนนะเข้าใจหรือเปล่าถ้าเขาเป็นคนดีจริงประเทศไม่ได้อยู่แค่นั้นหรอกเสด็จพ่ออ่ะถ้าเขาไม่เห็นแก่ตัวจริงๆถ้าเขารักประชาชนและรักประเทศตัวเองจริงๆเสด็จพ่อของคุณน่ะเข้าใจหรือเปล่า ประเทศกัมพูชาปานนี้มีเครื่องมีรถไฟฟ้าไม่รู้ให้ว่อนแล้วมั้งใต้ดงใต้ดินเพราะเขาเป็นประเทศเล็กๆพัฒนาง่ายเข้าใจหรือเปล่าเสด็จพ่อของคุณเขาไม่ทำไงเขาเห็นแก่ตัวเขาเก็บเงินไปเข้ากระเป๋าตัวเองกินหมดเสด็จพ่อของพวกคุณน่ะเข้าใจหรือเปล่า งั้นพวกคุณก็อย่ารักเสด็จพ่อของคุณรักตัวคุณเถอะเนาะเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนเสด็จพ่อคนอื่นขึ้นมาดูแลบ้างเสด็จพ่อคนนี้ดูแลนานซะเหลือเกินไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยเหมือนเดิมแย่กว่าเดิมอีกเนาะ เรียนขนาดเรียนยังได้หอบสังขารมาเรียนที่ประเทศไทยคุณคิดว่าเสด็จพ่อคุณดีไหมล่ะคราวนี้ แล้วดูคนไทยดีได้ไปเรียนที่กัมพูชาหรือเปล่าคุณต้องดูตรงนั้นเลยเพราะเสด็จพ่อที่ประเทศไทยเขาดีเข้าใจหรือเปล่าเสด็จพ่อทางกัมพูชาเขาไม่ดีเข้าใจหรือเปล่าคุณต้องดูอย่างนี้ด้วยถ้าเสด็จพ่อดีอ่ะลูกๆก็ไม่ต้องไปเรียนกัมพูชาเห็นไหมเสด็จพ่อเขาดี ไอ้บอยมันฟังหรือเปล่ามันก็น่าจะฟังมันชอบเอาตัดฉันไปลงฉันเห็นแล้วในบ้านแดงทุกคนก็เข้าไปดูสิพิมพ์ไปเลย พ่อไอ้บอย <laughs> เสด็จพ่อของเขาอ่ะเสด็จพ่อตาเขเขาอ่ะใช่ไหมเขาเรียกตาเขหรือเปล่าวะฉันพูดไม่ถูกรวยลนฟ้าอยู่คนเดียวเสด็จพ่อนั่นน่ะรวยลนฟ้าแล้วไม่ดูลูกๆเลยลูกๆนี่ก็รักเสด็จพ่อเหลือเกินนี่เนี่ยอย่างงนอย่างนี้เสด็จพ่อเขาก็หางานให้ทำนะประกาศกลับบ้านเขาแจกของแจกของแจกอะไรข้าว3 กิโลเหรอไข่คนละ3 ใบเหรออิ่มเหรอ สักวันกลับไปให้หมดเลยกัมพูชาที่นี่เขาจะแจกกระป๋องให้ไปขอทานจำคำกูไว้นะมึงคอยดูนะ เสด็จพ่อของพวกมึงน่ะ เน่มึงรักคนเดียวก็พอเลยมึงต้องมาบีบให้คนที่มาอยู่ประเทศไทยน่ะที่เขารักประเทศไทยกลับบ้านไปรักเสด็จพ่อของมึงดอกกูรักไม่ลงเสด็จพ่อของมึงน่ะ เสด็จพ่อของคุณน่ะ ฝากบอกเสด็จพ่อด้วยนะ หัดช่วยเหลือลูกๆบ้างตอนนี้ลูกๆก็โดนปิดประเทศนะไม่มีงานทำนะเสด็จพ่อน่ะประกาศบอกลูกๆนะทุกคนกลับมาเลยกลับมาเลยมีงานรองรับเสด็จพ่อนายพูดว่าฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตวะที่บอกให้เขากลับมา แต่ที่แน่ๆละเสด็จพ่อนะจะตัดสัญชาตินะไม่ให้เป็นลูกแล้วนะถ้าใครไม่กลับนะ นั่นน่ะเสด็จพ่อเขาทำกับเสด็จลูกอย่างนั้นเหรอคะ บอกว่าที่เขาลักลอบเข้าประเทศไทยเพราะว่านายจ้างนะโทรบอกให้กัมพูชาให้ไปทำงานมีงานรองรับอยู่มีงานให้ทำมาเพราะว่าคนไทยขี้เกียจคนทำไม่ทำของแบบนี้นะ ขาดกัมพูชาไปไม่ได้จะรู้สึก คุณบอยเขาบอกแบบนี้ เขาบอกว่าขาดกัมพูชาไปไม่ได้หรอกประเทศไทยนะขาดไปกัมพูชาแล้วจะรู้สึกตอนนี้นะกัมพูชานะเขากลับบ้านกันหมดแล้วแล้วคราวนี้คนไทยนะไปเรียกร้องเอาค่าแรงขึ้นเพราะว่าคนกัมพูชานะเขากลับบ้านหมดแล้วค่าแรงถูกๆไม่เอาเพราะว่าไม่มีคนงานเยอะไงยังไงก็ต้องงอค่าแรงก็ต้องขึ้นบอยมึงฟังกูนะค่าแรงคนไทยเขาขึ้นทุกปีไอ้สัส เนาะ <laughs> เขาขึ้นทุกปีค่ะบอย คนไทยไปประท้วงเอาค่าแรงไงพอเห็นกัมพูชากลับแล้วมันฉวยโอกาสไงถ้ามีกัมพูชาอยู่เขาไม่ฉวยโอกาสหรอกแล้วนี่คนที่ว่ามีนายจ้างนะเป็นมีลูกจ้างเป็นคนกัมพูชานะเขารักกัมพูชาเพราะกัมพูชาไม่เรื่องมากบอยเขาพูดแบบนี้เลยนะคุณบอยมึงพูดแบบนี้กูนั่งขำทั้งวันเลยกูว่าจะออกมาตอบโต้มึงด้วยไอ้เรื่องเนี้ย แล้วลูกจ้างก็ไปอย่างเงี้ยเหรอลูกจ้างก็ปัญญาอ่อนเนาะก็รู้อยู่ว่าทหารคนไทยเขาดักหน้าดักหลังอยู่เดี๋ยวนี้คุณกันเขาไปเอากองติดมาแล้วมาตัวเดียวก็ไม่รอดแล้วเห็นไหมไปดูยังมาตอนเที่ยงนะเข้าไปดูหรือยังซูมเห็นหดหน้ามาเลยนะมาพูดว่าแต่กัมพูชาลักลอบไปนะคนไทยก็ลักลอบมาทำงานที่บอนคาสิโนเหมือนกัน บอลยังไม่เปิดบอยเนาะบอลยังไม่เปิดบอย มึงอย่างโง่มึงอยู่กัมพูชายังไงมึงถึงไม่รู้ว่าบอลยังไม่เปิดบอย
เป็นอย่างไรบ้างคะเราก็ได้ฟังน้องสาวเขาพูดกันไปแล้วนะคะว่านี่แหละเขาว่านะคนถึงว่าจะมีสัญชาติเดียวกันแต่ความ ฉลาดหรือว่าภูมิคุ้มกันสติปัญญาของคนเรานี่มันต่างกันจริงๆนะคะว่าน้องเขายอมรับความจริงน้องเขาพูดความจริงน้องเขาเอาความจริงออกมาพูดออกมาตีแผ่ให้กับคนหลายๆคนได้เห็นกันแล้วก็ได้รู้กันว่าสถานะทางบ้านของเขานั้นเป็นอย่างไรสถานะของบ้านเราเมืองไทยเป็นอย่างไรหลายๆคนที่เป็นชาวกัมพูชาเองไม่ยอมรับในสิ่งนี้แต่กลับมองข้ามว่าประเทศไทยเป็นศัตรูแต่น้องคนนี้กลับมองเห็นว่าสิ่งที่เป็นศัตรูนั้นไม่ใช่ประเทศไทยแต่กลับเป็นตรงกันข้ามนะคะ หลายคนไม่ยอมเปิดใจมองแล้วก็ไม่เปิดใจยอมรับสิ่งที่เป็นความจริงให้น้องสาวคนนี้มาเตือนสติหลายๆคนนะคะจะได้รู้ว่า สาวกัมพูชาคนนี้ ก็ยังมีแง่มุมที่ดีให้กับประเทศไทยเราอยู่นะคะเอาเป็นว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ